บ้านใครมีผนังที่สีหลุดล่อนชื้นเป็นเชื้อรา เข้ามาฟังคลิปนี้เลย ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อย ปัญหานี้ก็คือว่าสีที่ผนังหลุดล่อนเป็นแผ่นเลย โดยเฉพาะบริเวณที่มีความชื้นโดนน้ำโดนแดดซ้ำๆ เช่นใกล้ๆห้องน้ำ ตรงที่เชิงผนังเชิงผนังชั้นล่าง ด้านนอกที่ติดกับพื้นดิน ติดกับต้นไม้ เรามักจะเจอปัญหานี้อยู่เสมอ ก็คือว่าสีเนี่ยหลุดฟิล์มสีเนี่ยค่อยๆพองออกมาแล้วก็หลุดเป็นแผ่นเลย ลอกเป็นแผ่นหรือบางที่ก็มีเชื้อราด้วยนะครับ เอางี้ข้อแรกก่อนต้องรู้ว่ามันเกิดจากอะไร เกิดอย่างนี้ครับ คอนกรีตเนี่ยลักษณะคอนกรีตเนี่ยมันจะมีรูพุนอยู่นะครับหรือเราจะมองไม่เห็นแต่ว่าโดยเนื้อของมันเนี่ยมีรูพุนมีโพรงอากาศอยู่ โดยในเนื้อคอนกรีตอยู่ตลอดเวลานะครับ การที่เราสร้างบ้านสมมติเราสร้างเสร็จใหม่ทำผนังเสร็จใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราทาสีทับลงไปเนี่ยมันคือการมีฟิล์มอันหนึ่งที่ไปเกาะติดอยู่กับคอนกรีตแล้วก็ปิดอยู่หน้าคอนกรีตลุงช่างบอกแล้วว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากความชื้นนี่ความชื้นมันเกิดได้ไงอ่ะสมมุติว่าตั้งแต่ตอนแรกถ้าผนังปูนหรือผนังปูนฉาบหรืออะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยมันไม่แห้งสนิทดี ก็คือมันมีความชื้นอยู่ในโพรงใช่ไหมที่ลุงช่างบอกแล้ว เราทาสีเร็วปุ๊บปิดเลย ความชื้นมันไปอยู่หลังฟิล์มนี้ถูกไหมครับมันก็จะดันออกมามันขยายตัวหดตัวมันก็จะค่อยๆไปแทรกตามช่องว่างทำให้ฟิล์มสีเนี่ยหลุดล่อนออกมา อ่าเคสอย่างเงี้ยเกิดจากการทาสีโดยที่ผนังยังมีความชื้นอยู่อ่ะทีนี้บอกเฮ้ยผมก็ตอนทาทีแรกมันก็โอเคแล้วมันแห้งสนิทดีแล้วผมทาปีแรกเลยไม่เห็นมีปัญหาเลยต่อไปต่อไปอยู่มาอาจจะหลายปีแล้วมันเกิดหลุดล่อนออกมาอ้าวมันก็ไม่ควรจะเกิดจากการทำงานครั้งแรกใช่ครับมันเกิดจากว่าคอนกรีตมันยังคงมีโพรงอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีช่องทางหรือตรงร่องรอยอะไรตรงไหนเกิดขึ้นแล้วทำให้ความชื้นเนี่ยมันแทรกเข้าไปอยู่ในคอนกรีตได้มันก็เหมือนเดิมครับมันก็จะไปอยู่ข้างหลังฟิล์มแล้วก็ดันฟิล์มสีหลุดล่อนออกมาอยู่ดี ปัญหาก็อยู่ที่เดิมก็คือเกิดจากความชื้นนะครับลุงช่างถึงบอกแต่ทีแรกมันมักจะเกิดตรงแถวห้องน้ำมันอาจจะมาจากอีกด้านของผนังมันอาจจะเข้ามาจากรอยร้าวของผนังเล็กๆที่เรามองไม่เห็นความชื้นเข้าไปมันก็ซึมไปตามช่องว่างได้มันก็ทำให้บริเวณข้างเคียงนั้นรอยร้าวนั้นเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับหรือสีที่ติดดินผนังที่ติดดินเขาฉาบลงมาถูกไหมครับแล้วเรามีดินเขาทาสีลงมาแต่อย่าลืมว่าส่วนที่ติดดินเนี่ยมันก็รับความชื้นจากดินมันก็มีโอกาสที่ความชื้นเนี่ยจะเข้าไปลามค่อยๆลามเข้าไปในคอนกรีตแล้วก็ไปอยู่หลังฟิล์มสีแล้วก็ดันสีออกมาได้นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดเชื้อราได้โอเคอันนี้คือสาเหตุเรารู้ละ วิธีป้องกันแน่นอนที่ดีที่สุดก็คือต้องพยายามลดความชื้น วิธีแรกที่ลุงช่างบอกแล้วก็คือตอนทำครั้งแรกต้องพยายามให้แห้ง เพื่อให้ฟิล์มสีเข้าไปปิดให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าเป็นสมัยนี้ก็รองพื้นด้วยพวกรองพื้นที่กันชื้นและกันเชื้อรา มันจะไปเป็นฟิล์มที่เข้าไปซึมและเกาะลึกลงไปหน่อย นะครับ ก็จะหลุดยากอันนี้นะครับ ก็จะช่วยได้ แต่สำหรับที่เกิดแล้วเป็นอาคารเก่านะครับ มี สี่ ขั้นตอนที่ต้องทำนะครับ ถ้าเกิดแล้วนะครับ อันแรกเลยคุณต้องขูดแน่นอน เอาเกียงเหล็กนะครับ เกียงเหล็กหน้าแบนเนี่ย ต้องขูดฟิล์มสีที่หลุดล่อนเนี่ยออกให้หมด ให้เห็นตัวปูนฉาบหรือผนังคอนกรีตหรือตัวเนื้อคอนกรีตเลยนะครับ ขูดให้เกลี้ยงเลย ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วถ้าจำเป็นใช้น้ำยากำจัดเชื้อรา ล้างทำความสะอาดกำจัดเชื้อราให้เรียบร้อย แล้วปล่อยให้แห้ง ให้สนิท ปล่อยให้แห้งให้สนิท ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วอันนี้จะทำ process ที่สองต่อไม่ใช่นะครับ ต้องเหมือนเดิมคือปล่อยให้แห้ง ให้แห้งสนิท เพื่อลดความชื้นให้หมด ขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อขูดออกมาแล้ว ถ้าพบว่าเนื้อคอนกรีตนั้นมีรอยแตก รอยอะไรเล็กๆน้อยๆ ให้โป๊ะนะครับ ใช้พวกพุตตี้คือตัวซ่อมผนังทั้งหลายแหล่อุดปิดอะไรแล้วต่างๆให้เรียบร้อยอย่างที่ลุงช่างบอก เพราะว่ามันเป็นช่องที่ความชื้นจะเข้าไปในคอนกรีต เดี๋ยวก็ไปเกิดปัญหาอีก เพราะนั้นเราต้องปิดมันก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ทำเองได้ซื้อมาเป็นกระป๋องนะครับ พุตตี้ ดี ไอ วาย ขูดรูดปล่อยแห้งสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่ง ขูดของเก่าออก ล้างทำความสะอาดปล่อยให้แห้ง ข้อที่สอง ซ่อม ผนัง รอยแตกร้าว รอยไม่เรียบต่างๆ ด้วยวอลพุตตี้นะครับ แล้วปล่อยให้แห้ง สองข้อผ่านไป โอเคแล้วครับ ถือว่าเรา เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อย ข้อที่สามก็คือใช้สีรองพื้นปูนเก่านะครับ ชนิดกันเชื้อรานะครับ กันชื้นกันเชื้อรา ทาทับลงไป ก็ไปดูมีหลายยี่ห้อนะครับ ทาทับลงไป ขั้นสุดท้ายก็คือใช้สีจริงทาทับ ก็ใช้ให้เหมาะสมนะครับ เช่นผนังภายนอก ก็ใช้ที่สำหรับสีทาภายนอก แล้วก็เลือกชนิดที่ว่าเขาป้องกันเชื้อราป้องกันความชื้น มีคุณสมบัติตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ก็เลือกใช้ตัวนั้น ราคาอาจจะเพิ่มมานิดหน่อย ก็ใช้ให้เหมาะสม เลือกใช้สีที่มีคุณภาพดีขึ้นมานิดหนึ่ง ก็จะลดภาระ ในการซ่อมบำรุงไปได้อีกนาน โอเคไหมครับ บอกตั้งแต่สาเหตุแล้ว บอกวิธีป้องกันตั้งแต่แรกแล้วในระดับหนึ่ง และอันที่สามบอกวิธีแก้ไขในกรณีที่เกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ปัญหาเกิดแล้วลุงช่างบอกอยู่เสมอ ข้อแรกนะครับ หาสาเหตุให้เจอรู้ ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าปัญหาแบบนี้เกิดจากอะไร ถ้าเรารู้ต้นตอรู้สาเหตุ บางทีเราอาจจะไม่ต้องถามใครก็ได้นะครับ เราก็สามารถจะใช้เซนส์ปกติของเราเนี่ยรู้ว่า ปัญหาแบบนี้มันก็แก้ด้วยแบบนี้ เกิดแบบนี้ก็แก้ด้วยแบบนี้ แล้วก็แก้ไปปิดไปนะครับ ที่แย่สุดคือเรา ไม่เข้าใจสาเหตุแล้วเราไปแก้ปัญหา อย่างนั้นมันจะไม่แก้อะไรเลย แล้วก็จะอาจจะสร้างปัญหาซ้ำซ้อน โอเค ก็พูดแบบนี้อยู่ซ้ำๆอยู่ทุกครั้งนะครับ แต่มันก็เป็นสาเหตุจริงๆของปัญหาหลายข้อที่ลุงช่างเจอจริงๆก็คือว่า แก้ผิด แก้ผิดสาเหตุ คือไม่หาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แก้เลย แล้วปรากฏว่าไอ้ที่แก้มันไม่ได้ไปแก้ต้นตอ มันกลับอาจไปสร้างปัญหาที่สองขึ้นมา ปัญหาที่สามขึ้นมา โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพเหมือนเดิม แล้วก็ใครว่างก็ติดตามเป็นกำลังใจในไลฟ์ให้ด้วยนะครับลุงช่างก็พยายามจะไลฟ์ทุกอาทิตย์อยู่นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Savannah.